สวัสดีคุณครูที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวอาทิตยาชูช่วย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1 เลขที่37 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องโพรทิสต์ค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ โพรทิสต์มีลักษณะอย่างไร 1. เป็นกลุ่มยูแคริโอตที่มีความหลากหลายสูง 2. วัฏจักรชีวิตและการสืบพันธุ์มีรูปแบบที่แตกต่างกัน 3. โพรทิสต์บางประการไม่จัดอยู่ในกลุ่มพืช ฟังไจ และสัตว์ค่ะ 4. โพรทิสต์บางกลุ่มสามารถสร้างอาหารเองได้ เช่น สาหร่ายชนิดต่างๆ 5. โพรทิสต์บางกลุ่มไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ เช่น พารามิเซียม อะมีบาค่ะ 6. โพรทิสต์ส่วนใหญ่มีการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ เช่น การแบ่งแยกตัวค่ะ สุดท้ายนะคะ ส่วนแบบอาศัยเพศมีการดำรงแบบพึ่งพากันหรือแบบปรสิตค่ะ โพรทิสต์จำแนกได้เป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ มีอะไรบ้าง เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ 1. กลุ่มโพรโทซัว โพรโทซัว เป็นโพรทิสต์ที่มีความหลากหลายสูงมาก เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่สร้างอาหารเองไม่ได้ จะรับสารอินทรีย์ภายนอก เกิดการย่อยภายใน เช่น พารามิเซียม อะมีบาค่ะ อะมีบา มีรูปร่างไม่แน่นอน พบได้ในดิน แหล่งน้ำจืด และแหล่งน้ำเค็ม ดำรงชีวิตแบบอิสระ เคลื่อนที่โดยใช้เท้าเทียม และมีหนึ่งนิวเคลียส ส่วนอะมีบาบางชนิดทำให้เกิดโรคบิดในมนุษย์ได้ด้วย 2. กลุ่มโพรทิสต์ที่คล้ายรา โพรทิสต์ที่คล้ายราแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม คือราน้ำและราเมือก ราน้ำมักพบบนซากของสัตว์น้ำหรือแมลงที่พบในแหล่งน้ำจืด ลักษณะเป็นเส้นใยคล้ายเส้นใยราน้ำ จะย่อยสลายซากสัตว์และดูดซึมเข้าไป ราเมือกพบในบริเวณที่ชื้นแฉะบนใบไม้เน่า หรือขอนไม้ผุ บางระยะของการเจริญเติบโต จะเป็นเซลล์เดียว ในบางระยะมีลักษณะคล้ายเมือก มีเส้นใยแตกแขนงสานกัน คล้ายร่างแหเรียกว่า ระยะพลาสโมเดียม เมื่อถึงระยะสร้างสปอร์ทำให้มีลักษณะคล้าย fruiting body ของฟังไจ อย่างไรก็ตาม โพรทิสต์บางกลุ่ม เช่น ยูกลีนา มีลักษณะก้ำกึ่งระหว่างการเป็นสาหร่ายและโปรโตซัว คือสังเคราะห์ด้วยแสงได้เหมือนสาหร่าย และกินอาหารได้เหมือนโปรโตซัว จึงมักถูกจำแนกไว้ในโพรทิสต์ทั้งสองกลุ่ม 3. กลุ่มสาหร่าย สาหร่ายเป็นโพรทิสต์ที่สร้างอาหารเองได้ด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง มีความหลากหลายสูงเช่นเดียวกับโปรโตซัว พบได้ทั้งที่เป็นเซลล์เดียว เป็นโคโลนี เป็นสายที่อาจแยกแขนงหรือไม่แยกแขนงก็ได้ หรือเป็นพัฒนาการเกิดเป็นโครงสร้างด้านต่างๆ ตัวอย่างเช่น สาหร่ายสีเขียว เช่น คลอเรลลัส สไปโรไจรา สาหร่ายสีแดง เช่น เซราเนียม จีฉาย ไดอะตอม และสาหร่ายสีน้ำตาล เช่น แคลป์ สาหร่ายทุ่น พาดีนา เป็นต้นค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ